โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้ล็อกรหัสผ่านตัวเครื่อง LG จี หก กันนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ไม่ใช่เครื่องไทยนะครับ มาจากน่าจะโซนเกาหลีนะครับ ตัวนี้โมเดลนี้จะส่วนมากจะไม่มีขายในไทยนะครับเท่าที่รู้มานะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนี้ก็ไม่มีภาษาไทยมาด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษมา หรือขายในไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลก่อนนะครับสักครู่ตัวนี้ แต่ผมเห็นเขาบอกว่าราคาเปิดตัวนะครับเท่าที่อ่านมาจากเว็บไซต์นะครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ LG ผม น่าจะเปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เปิดตัวพร้อมกับพวก S เอส แปด นะครับ ตัวนี้เป็น LG จี หก ซี พี ยู เป็น Snap แปดสองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับ อ๋อ ตัวนี้เขาวางจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ครับ วางจำหน่ายราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เปิดตัวในวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ในไทยก็มีขายนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ สเปคมันแรงดีเลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมไปอ่านรีวิวมา แต่คลิปนี้ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับราคาหรอกนะครับ แต่ผมจะเกริ่นนำให้ฟังก่อนนะครับว่าตัวเครื่องนี้เป็นมาประมาณไหนนะครับ แต่อันนี้สอบถามเจ้าของเครื่องเบื้องต้นเขาบอกว่าซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ พวกเว็บเอ่อ AliExpress อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะถูกตกเครื่องประมาณละ สี่พัน นะครับ เป็นมือสองนะครับ ที่เขาประกอบมาขาย โอเคครับ เรามาดูแนวทางการแก้รหัสผ่านกันเลยนะครับ แนวทางนี้นะครับ สามารถใช้แก้ได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ลายวาดนะครับ ตัวเลขตัววาดตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ ที่ที่ติดรหัสผ่านที่เป็น LG จี หก รุ่นนี้นะครับ สามารถใช้วิธีนี้แก้ได้หรือ LG รุ่นอื่นก็ลองเอามาแก้วิธีนี้ดูนะครับ สามารถทดลองได้นะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ ตัวเครื่องติดรหัสมานะครับ ให้เราปิดเครื่องลงครับ ปุ่มปิดเครื่องปุ่มโฮมก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มลดเสียงจะอยู่แค่แค่ข้างๆครับ ตัวนี้ครับ จะไม่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้เป็น Type C แล้วนะครับ อ๋อ ตัวทีมันจะไม่มีปุ่มปิดเปิดเครื่องอยู่ข้างๆ อันนี้เป็นถาดซิมครับ เป็นฐานซิมนะครับ เวลาเราจะกดปิดเปิดหน้าจอกดข้างหลังเอานะครับ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ ปิดเครื่องลงโดยการกดข้างหลังนะครับ กดแช่ที่ปุ่ม power ด้านหลังจอ แล้วก็เลือกไปที่ power off ครับ แล้วก็เลือกไปที่ power off อีกหนึ่งทีครับ ตัวเครื่องก็จะให้ใส่รหัสนะครับ วิธีปิดเครื่องนะครับ ถ้าตัวเครื่องถามรหัส เราไม่รู้นะครับ ให้เราเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่อง เดี๋ยวผมลองเสียบกับไฟบ้านให้ดูนะครับ ตอนแรกว่าจะเสียบกับคอม อันนี้เราจะใช้ไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านก็คืออะแดปเตอร์ที่เป็นหัวชาร์จอย่างนี้นะครับ ทั่วไป ถ้าเกิดว่าอะแดปเตอร์แบบนี้เข้าไม่ได้อาจจะต้องได้ใช้ไฟเอ่อไฟ ยู เอส บี จากคอมนะครับ เบื้องต้นเลย เดี๋ยวผมลองใช้สายแบบนี้ดูก่อนนะครับ เพื่อว่าจะให้ได้ทำตามกันได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าบางท่านไม่มีคอมนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ไฟบ้านในการเข้า โอเค เสียบ หัวชาร์จปกติเลยครับ เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ โอเค ปิดเครื่องลงครับ Power off Power off ถามรหัสนะครับ ปิดเครื่องไม่ลงเหมือน Samsung รุ่นใหม่ๆเลย ต่อสายเข้าไปครับ ต่อเสียบสายเข้าไปก่อนนะครับ วิธีปิดครับ กดปุ่มลดเสียงแช่ไว้กับปุ่มเปิดเครื่องครับ พร้อมกัน แช่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าตัวเครื่องจะขึ้นรูปชาร์จแบต ผมยังไม่ปล่อยนะ แช่ไว้ก่อนครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้มือเราสังเกตดูนะครับ มือผมยังกดแช่อยู่ พอโลโก้กระพริบรอบนึง ให้เราปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกนะครับ ปล่อยอย่างนี้แล้วก็รีบกดเข้าไปใหม่นะครับ เห็นปะครับ มันจะมาหน้านี้ อันนี้คือหน้าล้างเครื่องของ LG แล้วนะครับ ก็คือหน้า Factory Data Reset นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าผมตอบคำว่าใช่ตัวนี้นะครับ ก็คือกดเลื่อนลงคำว่า yes ก็คือมันจะล้างเครื่องทันทีเลย แต่ผมจะทำให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับ จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งถอดสายออกก่อน ให้มันไปหน้าติดรหัสก่อนนะครับ รอนะครับ ตัวเครื่องอาจจะบูตนานหน่อย อันนี้ผมจะทำซ้ำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ แต่แต่ถ้าท่านผู้ชมเข้าหน้าสีขาวตัวเมื่อกี้นี้ได้ แล้วก็สั่งล้างเครื่องได้เลยครับ ตอบคำว่าใช่ได้เลย yes ได้เลย มันก็จะล้างเครื่องนะครับ ตัวนี้ โอเค เครื่องติดรหัสหน้าจอนะครับ ปิดเครื่องลง กดปุ่มนี้แช่ นี่ครับ ถามรหัสนะครับ ปิดเครื่องไม่ได้ถามรหัสเหมือนเดิมครับ เสียบสาย ยู เอส บี กับไฟบ้านนะครับ เป็นไฟบ้านนะท่านผู้ชมนะ สายนี้นะครับ ไฟบ้าน ใช้ไฟบ้านนะครับในการเข้า เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปครับ กด power off ก่อนให้มันถามรหัสหน้าจอก่อน โอเค พอตัวเครื่องถามรหัสนะครับ กดปุ่มลดเสียงเข้าไปก่อน ลดเสียงตามด้วยปุ่มเปิดเครื่องครับ หลัง หลังตัวเครื่องถ้าเป็น จี หก ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ ลองกดดูนะครับ รุ่นอื่นอาจจะอยู่ข้างๆนะครับ รุ่นอื่นปุ่มปิดเปิดเครื่องอาจจะอยู่ข้างๆที่เป็น LG กดแช่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนตัวเครื่องเขาขึ้นโลโก้ โอเคครับ พอตัวเครื่องเขาขึ้นโลโก้อย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ รอตัวโลโก้กระพริบอีกหนึ่งรอบค่อยปล่อยมือ ผมยังแช่อยู่นะครับ มือเราอย่าสั่นนะครับ เพราะถ้าสั่นมันจะเป็นการ อ่า อ่า พอโลโก้กระพริบแล้วนะครับ ยังแช่อยู่นะครับ ขั้นตอนนี้ปล่อยปุ่มนี้ออกครับ แล้วก็รีบกดเข้าไปเร็วๆ ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกนะครับ แล้วก็รีบกดเข้าไปเร็วๆ เห็นไหมครับ มันจะมาหน้าล้างเครื่องอีกนะครับ ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันก็ลองย้อนขั้นตอนกลับไปดูนะครับ ผมจะทำให้ดูแค่สองรอบพอนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วนะครับผม โอเค พอมันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อน ให้เราเลื่อน กดปุ่มลดเสียงหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเลื่อนไปที่เมนูคำว่าใช่นะครับ ให้ที่เมนูนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม power นะครับ หรือปุ่มปิดเปิดเพื่อเป็นคำสั่งการยืนยันการเลือกหนึ่งทีนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวเครื่องก็จะถามว่าต้องการ delete all user data ไหมนะครับ เราก็กดปุ่มลดเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันเลื่อนลงมาคำว่าใช่ yes นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power อีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งการเลือกครับ อย่างนี้ครับ รอครับ ตัวเครื่องเขาก็จะทำการล้าง Data ให้เรานะครับ ล้างรหัสหน้าจอ สายก็จะเสียบไว้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะถอดก็ได้ ถ้าเครื่องในมีแบตก็สามารถถอดถอดสายได้เลยนะครับ จบกระบวนการของการเสียบสาย ยู เอส บี แล้วนะครับ
น้ำก็ไม่ใส่
เราก็รอนะครับ ตัวเครื่องก็จะบูตนานหน่อย พอตัวเครื่องบูตมารอบนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการเลือกภาษานะครับ เราก็ตั้งภาษาที่เราถนัดเลย แต่แต่เครื่องนอกมาแบบนี้อาจจะไม่มีไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูก่อนว่าพอที่จะทำภาษาไทย ให้ตัวลูกค้าได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าทำภาษาได้ก็อาจจะได้รับชมคลิปต่อไปนะครับ เป็นการคลิปทำภาษา ไทยซัมซุงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ Samsung LG ครับ โทษทีพูดผิด แต่ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ากล้องมันสวยมากเลยนะครับ มันเป็นตัวท็อปสมัยก่อนนะครับ เมื่อสามปีที่แล้ว ราคาเปิดตัวอยู่ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ เมื่อเทียบเทียบกับมือถือทุกวันนี้ก็เทียบกับเอ่อ S เทียบกับ เอส ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับณปัจจุบันนี้นะ ณพศนี้นะครับมาแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นเกาหลีนะครับ ภาษา สายเราจบแล้วนะครับ เราจบตั้งแต่ขั้นตอนการเราล้างเครื่องได้แล้วครับ ต่อสายออกเลย ถ้ามีแบตนะครับ ถ้าไม่มีแบตก็ต่อสายชาร์จเข้าไป ตัวบนจะเป็นภาษานะครับ ตัวล่างจะเป็นโซนภูมิประเทศนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปที่ตัวบนครับ แล้วก็จะมีอังกฤษมีไทยไหม ลองแล้วดูไม่มีภาษาไทยนะครับ ผมจะเลือกเป็นอังกฤษยืนพื้นไปก่อนนะครับ ตัวนี้ โอเค ไม่มีไทย อันที่สองเป็นโซนนะครับ เลือกไม่ได้ กด next ไปครับ อันนี้กด next ครับ อันนี้กด skip ครับ ขอให้ใส่ซิม Wi-Fi Wi-Fi next ได้ไหม skip ครับ skip away ไปก่อน ถ้าเกิดว่าเครื่องไหน skip ได้ให้ skip ข้ามไปก่อนนะครับ Wi-Fi ถ้าเกิดว่าเครื่องไหน skip ไม่ได้ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องของท่านผู้ชมหลังล้างรหัสหน้าจอไปแล้วติดล็อกตัว Gmail ก็ให้เราใส่ Gmail ของในเครื่องของเราเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเป็นของเราเองเราจะมีข้อมูลอยู่แล้วทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเราจำ Gmail ไม่ได้จริงๆ มันก็จะเป็นตีเป็นเครื่องติดล็อก Gmail นะครับ จะต้องปลด Gmail ต่อในขั้นตอนถัดไปนะครับตัวนี้กด แต่เครื่องนี้ติ๊กอันนี้นะครับ อันข้างบนสุด แล้วก็มอ มอ แล้วก็ next ครับ เข้าหน้าหลักได้แล้วนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ แค่นี้รหัสหน้าจอก็หลุดแล้วนะครับ เรามาใช้กันดูนะครับ วิธีการแก้รหัสผ่านหน้าจอ LG นะครับ หรือวิธีนี้อาจจะประยุกต์พลิกแพลงไปใช้กับ LG รุ่นอื่นได้นะครับ อาจจะไม่ใช้แก้แค่รุ่นเดียวนะครับผม เพียงแค่ปุ่ม ปุ่มปิดเปิดเครื่องเขาอยู่ข้างหลังเฉยๆนะครับ LG รุ่นอื่นอาจจะอยู่ข้างๆนะครับ เราก็ประยุกต์พลิกแพลงดูนะครับ ถ้าเกิดว่า LG รุ่นไหนปิดเครื่องไม่ได้ก็เสียบสายเข้าไปแล้วก็กดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้นะครับ อย่างที่พาทำเมื่อข้างต้นคลิปนะครับ โอเคครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ แนวทางนี้ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ